สวัสดียามเช้านะครับคุณผู้ชมครับ ขณะนี้เราอยู่กันที่สวนลุมพินีนะครับ เดี๋ยวอาจารย์กำลังจะเดินกลับไปหาใครคุณผู้ชม ตามไปดูด้วยกันนะครับ
พร้อมอะไรอ่ะพร้อมอะไรไอ้หน้ากากอ่ะ โอ้โหไม่พร้อม ไม่พร้อมเลย ไม่พร้อมเลยอ่ะ
พี่หมา
คุณผู้ชมหลายท่านสอบถามว่าแอดมินนินจาหายไปไหนนะครับ
แข็งแรงไหมหมา
ก็ สมชื่อครับเป็นแอดมินนินจานะครับจะหาตัวยากหน่อยครับผม
สวัสดีจ้า ถ่ายด้วยกันไหมมา
อีกนิดเดียวถ่ายรูปคู่กับอาจารย์ให้หน่อย
ถ่ายไหม อ้าว รับถ่ายหน่อยไหม
ครับ มาแล้วครับแอดมินนินจาโผล่ลงมาจากต้นไม้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่นี่นะครับ ครบรอบแล้วนะครับ
ถอดหน้ากากเข้าใจแล้วนะ ไม่มีใครเห็นหน้าเขาเนี่ย แล้วจับปั้มถอดหน้ากากนะ ล็อกแขนล็อกขาคนละข้าง โอเคไหม โอเคเข้ามาสัก10 วันนะเดี๋ยวให้เสื้อ
มาแล้วค่ะเฮียสมศักดิ์ ต้องร้องเพลงด้วยอีกหนึ่งเพลงนึงค่ะ
ยืนร้องใช่ไหม
ก็ปกติในไลฟ์ของอาจารย์เขาร้องเพลงด้วยนะคะ
อ๋อแต่ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นร้องไห้แทนแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
สู้หรือเปล่า ไว้ ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า
โอ้ไม่ได้ล้อเล่นนะครับคุณผู้ชมครับ
ไม่มีท้อ
นินจาไม่มีท้อนี่เลยครับ
ครับ รางวัลแด่คนช่างฝันนะครับ
คืออันนี้เราไม่ได้ให้ทุกคนนะไม่ใช่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเต็มนะนินจาที่เขาอยู่กับผมมานานหลายเดือนแล้วนะเขาตามมาตลอด
ครับ
ได้
ได้ครับ
จำได้ว่าวันนั้นไปดูขยะอยู่ตอนตี 1หรือไง นั้นเจอมาแรกเลยมั้ง
ขอสัมภาษณ์แอดมินนินจาหน่อยครับรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับฝันเป็นจริงแล้วครับวันนี้
โอ้เหนื่อยมากครับ
เหนื่อยมากนะครับ
ใส่เสื้อไซส์อะไรเนี่ย 2XL ใช่ไหม พิมพ์ตัก
อันนี้3 XL ครับท่าน
เอาลองใส่เลยมาใส่ทับไปเลยไปใส่ดูที่ใส่ได้ไหม
ครับ
ไปอ้าวเฮ้ย
อันนี้ไซส์
ครับแอดมินนินจาบอกว่าระดับผมต้อง 3XL นะครับ แต่เดี๋ยวลองทดลอง 2XL ดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชม
ไม่คือจริงแล้วเราไม่ได้ให้ทุกคนนะเอิญนินจาที่เขามากับเรานานอยู่กับผมมาหลายเดือนแล้วจำได้มั้งไปดูขยะตี
ครับ ครับ
1อยู่ดีก็มีไอ้เนี่ยมาเรายังเฮ้ยไอ้นี่มันใครวะ
<laughs>
มันจะมาล่อเราเปล่าเนี่ยมาแบบ ตอนนั้นยังกลัวอยู่เลยนะว่าเฮ้ยมาจากไหน
อาจารย์เกือบสาวหมัดไปแล้วนะครับ
ตี 1อยู่แล้วนะหรือไงอ่ะ ตี 1ตรงเอกมัยอ่ะอยู่ดีแกก็มาจอดอยู่หลังรถขยะ เราไอ้นี่ใครวะ แต่จากนั้นก็เจอเขาบ่อยน้ำท่วมเขาก็ไป
ครับ
ด้วย ก็เลย นี่ก็คือไม่อะไรก็ กับความหนักในการทำงานใส่ได้ฮะ
ครับคุณผู้ชมครับ ใส่ได้เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค ลองไหม
ถ่ายรูปหมู่ไหมคะ
มาใส่หน่อยเว้ย
ครับ
มาตรงนี้มา
อ้าวเอาทุกคนถอดหน้ากากได้ ถ่ายรูปหมู่หน่อยครับคุณผู้ชมครับ
สมัครกันหน่อยมา
เดี๋ยวมาถ่ายรูปด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้นี่มันวิ่งรอบนึงก็เหนื่อยแล้วร้อนนะ
หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
ครับ
โอเคเอาโชว์พลังหน่อยเย้
โอเคค่ะ
โอเค ขอบคุณมากขอบคุณอาจารย์ไปทางปลอดภัยนะ
ครับ เอาไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
โอเคเอาสองตัวไม่ได้มั้งตัวเดียวพอ ใส่ได้ไหมเนี่ยได้
ไม่
มันเป็น
เป็นเป้าหมายหรือเปล่าเป็นเป้าหมายเพราะนี่จะเล็กกว่าเบอร์หนึ่งเอาไหมเป้าหมายให้ลด
เป็นเป้าหมายเอา
เป็นเป้าหมาย
ได้ 2XL จะเอาแบบว่า เป้าหมายไหม
วิ่งให้ครบรอบแล้วค่อยมาเอา
ว่า
ได้ครับได้ครับ
XL
ขอบคุณมากครับ
โอเคนะนินจาแต่ก็หลวมๆหน่อยเหมือนกันเนี่ยทีนี้ XL ก็อาจจะพอได้นะอนาคต
ไม่อันนี้
สำหรับ
เบอร์มันจะใหญ่อาจารย์
อ๋อ
อันนี้เบอร์จะใหญ่อันนี้เป็นคอตตอน
ใหญ่ไหมเนี่ย
ได้อยู่ครับ
ได้ไหมโอเค
งั้นถอดหน้ากากก่อน
ไปโอเคเอาพวกเราลาแล้วกันวันนี้
ครับ
เดี๋ยวจะได้วิ่งเร็วๆวันนี้
โอเคครับคุณผู้ชมครับ
นะ
เดี๋ยวอาจารย์จะฝึกฝนกับแอดมินนินจาครับ
พวกเราวันนี้เราถือว่ารับน้องใหม่นินจานะ
ครับผม
ก็ขอบคุณนินจาที่ช่วยทำหน้าที่เรียกนะสื่ออิสระป่ะ
อะไรนะครับ
เป็นสื่ออิสระป่ะนี้
ครับผม
ใช่ไหมโอเค แล้วก็คอยไลฟ์เราอยู่นะก็ให้เห็นการทำงานอะไรเงี้ยก็สนุกสนุกนะครับขอบคุณมากนินจาแล้วก็ระวังตัวด้วยนะไปขับมอเตอร์ไซค์ชนไม่หนเฮ้ยไม่ใช่ตกท่อไอ้ตกหลุม
หลุมครับ
เจ็บขากางเกงขาดเกิดหมดเลย นะระวังตัวด้วยโอเคนะมาโชคดี โอเค
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีนะแล้วมาไงเนี่ย
มอเตอร์ไซค์ครับท่าน
โอเคค่อยๆไปไปพักผ่อนได้แล้วนอนอย่างคืนนี้
ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับคุณผู้ชมครับ
ยังไม่นอนเลย ไปพักผ่อน
พวกเรายังรออยู่นะพร้อมเมื่อไหร่มาได้
ไปแล้วเหรอทำไมอ่ะกี่รอบแล้ว อ๋อ